ดูแล้วน้ำตาไหล อุ้มลักขณาเผยโมเมนต์สุดซึ้ง กอดลูกๆร้องไห้ในวันแม่ หลังจากที่อุ้มลักขณาและหนุ่มบอลกฤษณะออกมาประกาศยุติสถานะสามีภรรยา แต่เหลือแค่ความเป็นพ่อแม่ของลูกสาวทั้งสองคน โดยวันนี้ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอลกฤษณะได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการโพสต์ภาพลูกสาวทั้งสองคน น้องดิสนีย์และน้องการ์ตูน กับโมเมนต์น่ารักน่ารัก พร้อมระบุแคปชั่นว่า ลูกๆเซอร์ไพรส์วันแม่และทางด้านสาวอุ้มค่ะก็ได้โพสต์โมเมนต์สุดซึ้งในวันแม่ เป็นคลิปอบอุ่นเมื่อถูกลูกสาวทั้งสองคนเซอร์ไพรส์นำพวงมาลัยดอกมะลิมาไหว้ โดยสาวอุ้มได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าจะกี่ปีที่ผ่านมา และอีกกี่ปีที่ผ่านไปหมาม้าจะเป็นหมาม้าที่ดีที่สุดของลูกนะคะ ดูแลกันและกันให้ดีที่สุดนะคะ รักลูกมากๆเลยนะ ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่ได้ดูคลิปแล้วต่างบอกว่าดูแล้วน้ำตาไหล ความรักของแม่ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะคุณอุ้มสุดยอดใจดีใจกว้าง สู้ๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ